สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับ True Money Wallet นะครับผมแบบฟรีนะครับผมจากซองเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับเดี๋ยวนะครับผมเรามาสร้างซองเปากันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับก็นะครับผมสำหรับคลิปเมื่อวานนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆนะครับเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมเลยวันนี้นะครับผมก็มีนะครับผมมาทบให้เป็นสองซองเลยนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปสร้างซองแรกกันก่อนนะครับผมนี่นะครับจำนวนสิบสองคนนะครับผมสำหรับซองแรกนะครับสำหรับข้อความนะครับผมก็ให้เฮงเฮงปังปังแล้วกันนะครับดูให้จบนะครับทุกคนผมแนะนำให้ดูให้จบนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้มีทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่สองซองเลยนั่นเองนะครับกดยืนยันไปเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับสร้างไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูนะครับวิธีการรับกันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์ไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับทุกคนก็กดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้กันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับกดไลค์ไปเลยนะครับก็คือคลิปนี้นะครับผมคลิปล่าสุดที่ผมลงตอนนี้นะครับที่ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับเสร็จแล้วนะครับผมเข้ามาที่คำอธิบายนะครับผมเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับผมว่ามันจะมีเลขหนึ่งกับเลขสองแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับเลขหนึ่งนะครับก็เป็นซองแรกนั่นเองครับสามารถกดรับได้ทันทีนะครับเวลาลงคลิปเลยนั่นเองนะครับผมรับได้ทันทีเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปไวนะครับก็ยินดีด้วยเลยนั่นเองนะครับส่วนตรงเลขสองตรงนี้นะครับก็คือมีอีกซองหนึ่งนั่นเองนะครับผมทบให้จากที่เมื่อวานเกิดข้อผิดพลาดไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับใครที่ดูนะครับผมเมื่อวานก็จะรู้นะครับผมว่ามันก็เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะทบให้นะครับผมแล้วสำหรับเวลานะครับผมของเลขสองนะครับผมก็คือหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะครับหรือว่าหนึ่งทุ่มครึ่งตรงเวลาเลยนี่นะครับผมก็จะมีนะครับผมเลขสองนะครับผมลิงก์อั่งเปามานั่นเองนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมดูเวลาให้ดีๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กดเข้ามาตามเวลาที่มันบอกเป๊ะๆแล้วนะครับแล้วมันยังไม่มีอั่งเปานะครับผมแนะนำนะครับผมให้ลบคลิปออกไปก่อนนะครับแล้วก็กดเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อว่าระบบมันยังไม่รีนั่นเองนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็จะได้นะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครนะครับผมที่กลัวไม่ทันนะครับผมก็แนะนำนะครับให้มาตั้งนาฬิกาปลุกเอาเลยนั่นเองนะครับทุกคนตามเวลานะครับผมที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับผม
แล้วสำหรับใครนะครับผมที่ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะครับเราสามารถมาเล่นนี่นะครับผมกิจกรรม Squid Game ของ True Money ได้นะครับทุกคนอันนี้นะครับอยู่อันที่สองกดเข้าไปเลยนะครับมันก็นะครับผมเป็นกิจกรรมนะครับผมสุ่มรับนั่นเองนะครับทุกคนดูนะครับผมมีทั้ง Netflix นะครับหรือว่าจะเป็นเงินคืนเข้า True Money นะครับผมมีหลากหลายมากมายนะครับเราสามารถกดสุ่มตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมในแอปของ True Money Wallet โดยตรงเลยนั่นเองนะครับ
หลังจากนะครับผมที่ถึงเวลานะครับกดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับ ทุกคนเราสามารถนะครับกรอกเบอร์ True Money Wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วกดรับซองนะครับก็นะครับผมไปรับได้เลยนะครับผมอังเปา Wallet นะครับก็นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ก็กดไลค์นะครับผมกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้นะครับ มีมาให้ตลอดเลยนั่นเองนะครับ ทุกคนกดติดตามมาด้วยนั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่อย่าลืมนะครับ ผมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นั่นเองนะครับผม